ทงเทงยัก ทงเทงยัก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 ทงเทงยักกะยัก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 ทงเทงยักกะยัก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  <laughs> มาผลนะพูดเด้ สดจากสวนนะจ๊ะปลอดสารปลูกเองกินเองนะจ๊ะเหลือนกเลี้ยงหนูเหนือแมลงอะไรเราถึงจะได้กินนั้นบ่แม่นบ่เจ้าว่าแม่ออกแม่นบ่ค่อยเว้าแม่นบ่ เว้าแม่นบ่แล้วค่อยเว้าแม่นบ่ ปลอดสารปลอดสารปลูกเองกินเองนักเลงพอแม่นบ่ มีสารพัดอย่างนะจ๊ะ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  เสียงนกเสียงธรรมชาติโอ้ยลมนั่งเล่นลมลมยมลมลม ลมเอ้ยลม โอ้ห่อนอยู่ได้ห่อนอยู่ได้สลัดกำลังอย่างงามเขาว่าบ้านเขาเอิ่นยังก็เลียดโอกสมิโอกสมิโอกสมิโอกสละโอกสละโอกสละโอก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  ปลาเท่ากับสวนหนึ่งค่ะนี่ให้มาเล่นน้ำข่อยอยู่บ่มาแข้งข่อยกันมันดกหลายข่อยก็ตัดออกกันเลยให้มันเหลืออยู่ซับนี่แหละกาละกาละกาแล้วสายแล้ว สายแล้วสายแล้ว มะละกอจะได้กินไหมเนาะมีแต่หญ้าเยอะแยะ บ้านน้องแต่ทำไมหญ้าแยะหญ้าแฉะและชะจนชุ่มฉ่ำ กระทกโลกกระทกโลก กระทกโลกกระทกปอกซานปอกซาน